สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนมาวันนี้มาเล่นไซตามะเหมือนเดิมนะครับ มาเล่นไซตามะเหมือนเดิมนะครับ โอ้โหนี่ผมก็ส่งไปก่อนเลย มา วันนี้ผมจะมา ที่จริงผมผมผม ผมผมผมเล่นไปแล้วแหละ ผมเล่นไปแล้ว แล้ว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 ผมอยากให้คุณดูมาดูตานี้มากเลยครับ ผมแนะนำตานี้มากเลย คิงแบกครับคิงแบกตานี้คิงแบก ไป นี่คือทีมผมนะครับ ทีม ทีม เดี๋ยวเดี๋ยวทีมผมชนะนะครับนี่ครับ เราเรามาดูครับ เปิดมาด้วยผมเอาเกริวมาครับผมเอาเกริวโบลอสคิงมา แล้วเขาก็เอาเกริวอะตอมิกคิงแล้วเขาก็เอาด้วงเกวินอะตอมิก แล้วผมก็เอาโกเคสึด้วงแล้วก็ อะตอมิคิซึมมา จะทีมอย่างนี้เลยครับ ถามว่าเอาโกเคสึมาทำไมผมเอามายืนเฉยๆครับเอามายืนขี้แอคเฉยๆเอาเอามายืนแอคเฉยๆครับเปิดไปด้วยคิงเขานะครับผม ลองปรับให้มันเป็นอย่างนี้เลย ไม่ไรมันไปกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งครับ เขาก็ยิงมาเออคิงเขาก็กระตุกไปแล้วเขาก็ยิงมาคิงผมก็ไปบ้างนะครับ แล้วผมก็ยิงไป เขาก็เลยยิงกลับมาที่โบลอสไอ้เปไปที่โกเคสึ แล้วอาตมิยิซึมเขามาปาไป แล้วก็ไม่ตายโอ้โหไม่ตายอันนี้ผมเกือบตาย แต่เขาไม่เลือกที่จะไม่สตันอะตอมิกนะ เฮ้ยเดี๋ยวติดนี่เว้ยติดกระจายที่มาเร็วคิงผมติดสตัน แล้วมาดูเปิดอะไรผมปาดติดติดไง ถามว่าทำไมถึงติดทำทำไมถึงติดโล่ เพราะว่าผมได้บัฟเกริวไงมันเลยแรง นะครับผมนะ แล้วเขาก็หมุนติ้วๆมาแล้วแล้วเขาไม่ได้ใส่คอโบลอสด้วยเขาไม่เอาโบลอสนะแล้วเขาก็หมุนมาโบลอสผมลูกน้องโบลอสตื้มแบบโอ้โห ตายไปแล้วด้วงผมต่อยมาโอ้โห ดูแหลกๆนิดหน่อยนะครับ แล้วด้วงมันก็ต่อยไปมาตะขี้ ด้วงเขาต่อยมาด้วงผมต่อยไป แล้วคิงเขาก็กระตุกมาแต่คราวนี้ คิงผมไม่ได้ครับคุณ คิงผมไม่ได้ เอ๊ะ คิงผมไม่ได้เอา skill นะครับนะ ผมเลยยิงไปต่อ เขาได้ยิงมาต่อโบลอมติโลโอ้โห เดี๋ยวอาตมีคิดส้มฟันมาที่แถวอาตมีผมอาตมีผมติโลแล้วอาตมีคิดส้มฟันมาที่คิงของผม กับโบลอของผม โอ้โหแล้วเขาก็สตันมาที่ด้วงกับกูแค่สื่อของผมนะครับนะแต่เกลือผมก็บัฟไป นี่ครับอาตมีซึมที่แรงที่สุดในประเทศไทย หยอกหยอกนะครับนะผมไม่ได้แรงที่สุดในประเทศไทยนะ โม้ไปงั้นแหละแล้วเขากินหรือเขาก็บัฟมา แล้วปูรถผมเข้าไปยิงไปครับชิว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 ไปติดลูกสองโดนซ้อนมาเออยังไหวอยู่ยังไหวอยู่แล้วเขาก็หมุนมา เขาหมุนมา หมุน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 มา โอ้ดวงผมตายครับและ ดวงเขาก็ต่อยมา ดวงเขาก็ต่อยมา นี่แค่สาม turn ครับนี่แค่สาม turn นะ นี่แค่สาม turn นะครับเนี่ย มาแล้วครับ คิงผมคิงคอ คิงเอ็นผมดูครับ ผมผมผมไม่รู้นะครับว่าคิงผม damage เท่าไหร่ได้ buff เกลิวด้วย มาครับ หนึ่งสองสามอ่ะมาดูกันเลยครับ damage คิงเอ็นจินไปทีเดียวโอ้โหเสียวทั้งเมืองเลยครับผมหน้าแป๊บ แป๊บนึงครับผมไปเยี่ยวก่อน มาแล้วนะครับมา ไปเยี่ยวกันเลยนะอ้าว เออ ตอนนี้เขาฟันมาที่โกเคสึกับเกียววินผมนะ เอ้ยมากับเกียวริวผมนะนะแล้วเกียววินเขามาแต่คราวนี้ไม่ติด stun ครับ ผมเลย buff ไปครับ buff ไปอู้ตายสองเสี่ยวมึงยิ้มเลยครับ แล้วเขาก็ปัดมาเอามีคนโทรมาครับแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งนะ มีคนโทรมา แม่แม่ มีคนโทรมาครับแป๊บหนึ่งครับทำมา เอามามาครับ เกลิวเขาบับมาแล้วบูลอดผมเข้าไปยิงไปก่อนนะครับผมนะ แล้วเขาเข้ามาหมุนติ้วๆไปครับ แล้วกระบองเหล็กเขามาตีธรรมดามา แล้วเรามาดู King Engine ผมครับ ดู King Engine ผม เพื่อ ทุกคนคิดว่าผมจะแพ้ใช่ไหมครับ ให้ดูนี่เลย เพราะเพราะเพราะว่าสาม สามต่อสองอ่ะมันจะไปไหวได้ไงแต่คุณดู King Engine ผมนะ King Engine ไปทีเดียวกระบองเหล็กลงไปนอนแล้วคิงยิงอีกแล้วโดนคิงยิงอีกคิงตายครับ สองต่อหนึ่งครับโอ้โห โคตรตึงแล้วอะตอมิกเขาฟันมาแล้วฟันแถวเดิมด้วยประเด็นน่ะประเด็นคือฟันแถวเดิม จักไปฟันไปอีกหนึ่งทีแต่ไม่ตายนะครับผมนะ แล้วผมก็ไปกระตุกไปก่อนเลย แล้วโดนไล่ยิงอีกติโลแล้วเขาก็ไล่ยิงมาที่อะตอมของผม และตอมคอมเขาก็เลยฟันมาที่ อะตอมผมแต่ยังไม่ตาย ประมาณครับ อะตอมผมไล่ปิดชาไป ติขี้ครับติขี้ จับไปติขี้ครับโอ้โห โคตรตึงโคตรอันตรายครับ อย่างตึงเลยนะครับผมนะ โอ้โห อย่างตึงเลย คิงผมแบกจริงๆนะผมนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูอีกตาครับ ผมผมผมว่าผมมาเล่นเองดีกว่านะครับผมนะ มาดูกันผมเล่นเองดีกว่า เดี๋ยวเอาด้วงแล้วคิงมา ผมจะเป็นปู่แบงค์นะครับผมนะ กระบอกไม่ได้ไม่ครบคอ เอาสายหมัดอีกหนึ่งตัวใช่ไหมครับ เราเอาสายหมันมาอีกหนึ่งตัวเลยอือ เราเอาเป็นแบบ เราไม่เอาโบร้อนนะ เอ้ยหรือว่าเอาเดอะโบเลยก็ ไม่ไม่ไม่เอาโบร้อนมันไม่ครบคอเอ้ยเอ้ยสายสายมันมีแล้ว เอาโบร้อนหรือตัวอะไรดีวะ ผมว่า เพราะว่าผมเอาเกลวินดีกว่านะครับนะ ทีมผมก็อยากอืม จัดแบบไหนดีวะไม่ใช่ ทีมผมอยากจับแบบนี้ ดูแล ทีมผมน่าจัดแบบนี้ครับทุกคน มาไป <coughs> มา ไปกดออโต้วะ มาครับคิงผมเข้าไปกระตุกกันเลยครับคิงเอ็นจินไป จุกจักจุกจักได้ยิงมา จุกจักจุกจักได้ยิงไป ทำไม มาคิงเอ็นจินเออ เออเออ เราใส่ปูแบงค์ครับ จุกจักจุกจง ใส่คิงด้วย เอา ตดหลอดเลือดเลยลบล้างลบล้างหลอดเลือด ลึกลักลึกลักเลิกลากใครเลิกลากใครเลิกลากเดี๋ยวตบปาก กระบองเขาลงไปนอนแล้วครับ โอ้ กระบองเขาลงไปนอนแล้ว แล้วด้วงเขาอาชูราคาบูตูมา ด้วงเขาอาชูราคาบูตูมาต่อยเข้าไปที่เป้าหน้าผม แล้วเขาก็บัฟกีริวมา เขาบัฟเกียริวมา เพื่อ แล้วผมก็บัฟเกียริวไปผมบัฟเกียริวไป แล้วเขาก็ต่อยมาเกริวมา แล้วปู่แฟงเขา ไม่มีอันติแล้วมาดูปู่แฟงของผมครับ ได้บัฟเกริวซะดงซะด้วยงับ แล้วก็งับงับงับไปทีนึงเกือบติดโล่ทั้งทีม แล้วเขาก็ต่อยมาปึ๊บ ติดโล่ แล้วกอบองเลยเขาฟื้นมา แต่คราวนี้เขาไม่มีอันติเขาต่อยมาที่ด้วงของผมเอ้ยเขาฟาดมาที่ด้วงของผม และผม แล้วด้วงผมก็ต่อยไปที่กระบองเหล็ก แล้วคิงเอนจินผม คิงเอนจินผม จิ้มเข้าไปที่เป้าหน้าทีมเขา แต่คิงเขาติด stun อย่าลืมนะครับคิงเขาติด stun คิงเขาติด stun โอเคคิงเขาติด stun ครับทุกคน เดี๋ยวมาดูศึกนี้ครับ เข้าไปเตะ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  เตะเตะเตะ มาครับเราฟันไปที่แถวล่างครับเราฟันไปที่แถวล่าง แล้วก็ฟันไปที่แถวล่างไปหนึ่งที่ และเขาก็บัฟมา และเขาก็บัฟมา เขาบัฟมาแต่ไม่เป็นไร แต่ไม่เป็นไรเกริวผมบัฟไปครับเกริวผมบัฟไป แล้วปู่แบงค์เขาไม่มีอันติเขาตีมาธรรมดา แล้วมาดูนะครับมิวซี่คอมซอยคิง มาใส่น้ำทะเลหิน อู้หูตายสามสยามเมืองทองเลยครับพี่น้อง กระบองลุกขึ้นมาแล้วเข้ามาปั่นผมนะครับแล้วก็ฟาดไปที่ แบงค์ผมแล้วเริ่มเหนื่อยแล้วว่ะ แล้วคิงผมเข้าไปกระตุกไปก่อนเลย คิงผมรีบกระตุกหน่อยวัดพวกพี่ พวกพี่ อู้เจ็บ เจ็บทีมเขากระตุกมา แล้วผมได้ยิงไปต่อเกือบตายเกวินเลยเตะไปต่อคิงตายแล้วก็หมุนติ้วติ้ว แต่ไม่เป็นไร คราวนี้ผมเตะธรรมดาไป เตะธรรมดาไป ไล่เตะธรรมดาต่อ ไล่เตะธรรมดาต่อ แล้วอาตอมิกผม ฟาดไปธรรมดาพอ ปิดฉากครับ โอ้โหโคตรตึงโคตรอันตรายคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกผม แค่จะมาโชว์ให้ดู หรือ โอเคนะ บอกว่า King Engine โคตรแรง King Engine อย่างตึง ในตาแรก King Engine อย่างตึง ป่าโกเคสึก็มายืนแอคเฉยๆนะครับ โอเค อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ